ได้ยินไหม
อัปเดตเจ้าฟอร์ดกันหน่อยครับ
ครับผม
อ้าว ขับได้แล้วต้นนี่
เอาไปเลยเอาไปอย่างนี้เลยพี่เอาไปขับเลยขับก่อน
ใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ไปก่อน
อืม
เราคติประจำใจเราก็คือใช้ได้ใช้ไปก่อนไงเราก็เอาไปเลยดิ
นี่ โอ้ โอ้ยเหลืออะไรเนี่ยพี่
เหลือเดี๋ยวส่งไปทำสีแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอามาเก็บในภายในห้องเครื่องอีกทีนึง
อ๋อห้องเครื่อง
เพราะว่ามันต้อง
ห้องเครื่องนี่ยังไม่ประกอบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ยังยังภายในห้องเครื่องยังไม่ประกอบ
มันแสงมันเยอะแต่ว่า
เพราะว่ามันมันต้องเก็บตรงจัดตรงจัดร่องประตูอะไรให้ได้หมดก่อน
อ๋อครับ
แล้วก็ส่งทำสีทำสีเสร็จปุ๊บค่อยจะเอากลับมาทำงานเครื่องต่อ
อ้าวทำสีอยู่ไหนอ่ะ
นี่แหละนี่เดี๋ยว เข้าคิวแล้ว
ฮะ ข้างๆอะนะ
เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าก็ได้ได้เลื่อนออกไปทำสี
อ๋อทำสีอยู่
ประตูก็รื้อแล้ว
อ๋อรื้อประตูแล้ว
แค่ประตูก็รื้อออกแล้ว ประตูก็รื้อออกแล้วรื้อ เคาะขึ้นมาแล้ว
อ๋อตรงนี้มันบุบเหรอ
อ่าตรงที่มันบุบเคาะขึ้น
ทำไมไม่เปลี่ยนประตูใหม่ให้เลย
โอ้โหแค่นี้ไม่ได้หรอกพี่
นี่ โอ้ยเนาะ
บุบแค่นี้ไม่ได้หรอก
พี่ทำไมไม่เคาะเพิ่มแล้วให้มันบุบกว่านี้อ่ะ
อืม วันนี้พี่ลงจากรถมาพี่มันกระทืบเลยอ่ะ
<laughs> ผมลืม <laughs> เออผมก็ไม่ได้ดูตรงประตูด้วยดิ
เออกระทืบให้มันบุบปุ๊บเข้าไปเลยอ่ะแล้วก็บอกแจ้งขอเปลี่ยนประตู
เออ โอ้ยเสียดายว่ะ
ไม่เป็นไร
อืม
แค่นี้ไม่มีตำหนิหรอกพี่ถือว่าไม่ใช่ตำหนิหรอกเขาเยอะกว่าเราอีก
บอก
อืม
อืมแล้วเบาะอ่ะ
บอกเดี๋ยวรอประกันมาพี่รอประกันลงมา
เบาะไม่เปลี่ยนให้ใหม่เลยเบาะอ่ะ ช้าแท้เบาะนะ เปลี่ยนใหม่เลยพี่
บอกมันเป็น บอกมันเป็นส่วนของประกันที่เขาจะต้องดำเนิน
อืม
เราแค่ส่งเรื่องจบแล้วของเรา
นี่
แล้วหลังจากนั้นประกันเขาก็จะดำเนินพวกนั้น
อืม
เขาบอกจะลงมา ตรวจสอบรถอีกทีหนึ่งยังไม่เห็นมาเลย
นี่ไฟหน้ากันชน
อืม
เนียบยังพี่
เดี๋ยวแล้วดูร่องเลยอยากจะรถสูตรเลย
โอ้แจ๋วเลย
เนี่ยตรง เขาลูกเป๊ะเลยอ่ะ เห็นไหม ต้องได้อย่างนี้หมดเลย ร่องประตูที่โดนกระแทกเห็นไหมเนี่ยขอบ ต้องได้อย่างนี้หมด
อ๋อเท่ากันเลย
ใช่มันต้องทรงมันต้องได้ มันต้องจัดให้ได้ร่องได้อะไร แล้วรถมันก็จะได้ทรงของมันดิ เห็นไหม
ทีนี้ทำกระจกนี่หลังทำสีป่ะกระจก
เอา
กระจกกระจกหน้าหลังทำสีใช่ไหม
ใช่ครับ กระจกนี่หลังเลย หลังสุดเลย ทำสีเสร็จอ่ะ ก่อนที่จะส่งไปขัดยาพี่ก็ต้องติดกระจก
อืม พี่พูดเหมือนว่าส่งไปไกลเนาะไปขัดยาไม่ได้ขัดอยู่นี่ป่ะ
ติดกระจก อืม โรงงาน โรงงานขัดยาเนี่ยรถ ห้าคันสี่ห้าคัน
อ๋อขัดยาอยู่ตรงนั้น
เนี่ย กำลังลุยกันอยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวผมกำลังเดินทางไปสุรินทร์ครับ
เนี่ยคันนี้หนักกว่าพี่เห็นไหมเนี่ยประตูอ่ะดูประตูเขาเดี๋ยวเขาเพิ่งจะจะเคาะเอาเลย
เดือนนี้เสร็จไหมนี่ไม่เสร็จหรอกเนาะ
เดือนนี้เหรอพี่
อืม
ต้องรอลุ้นอ่ะต้องรอลุ้นกัน
เนาะ
ว่า ว่า มันจะมา พวกชิ้นที่ที่มันไม่มีอ่ะมันจะมาอีกหรือเปล่า
อันนี้ อันนี้ก็คือแบบ พวกไอ้ ชิ้นส่วนในห้องเครื่องมันมาหมดยัง
ยังยังมันจะมีพวกคลิปเล็กๆอ่ะที่มันมันขาดหายไปอ่ะ
ครับ
แล้วเราเพิ่งมา ตอนช่างยุทธเข้ามาใส่แล้วมันยังเจออยู่มันมันที่แบบ อ่าต้องเสนอไปอีกอ่ะเนี่ยอย่างตัวตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวหนึ่งมันก็หายไปใช่ไหม เนี่ย
ครับ
ภาพลงน่ะหายแล้วก็จะมีกิฟ กิฟเอ่อล็อกฝาหน้าแล้วก็คานตัวนี้นี่ ไอไอคาน พักอะไรกันตยุทธ
คานไหนอีก
ในกันชนที่ที่เราไม่รู้ไงเพราะว่า ตอนชนอ่ะพอรื้อออกมาปุ๊บมันอยู่ในกันชนไงพี่เราไม่ได้ดูที่ในกันชนเนี่ย
อ๋อ
ก็เสนอเรื่องเพิ่มไปอีก
อ๋อเสนอไปแล้ว
ใช่ เขาก็
อืม
ผู้จัดการเขาก็จัดการ ดำเนินการต่อไป
ตอนนี้ เข้าสู่เดือนที่สองแล้วเนาะ
ก็ใช่แต่ช่วงที่เราไม่ได้ทำอ่ะ มันจะไม่นับเรา มันจะนับเราแต่วันที่เริ่มต้นกูกูจะเป็นคนบอกว่า เอ่อเริ่มกี่วันกี่วันกี่วัน
อืม
ไอ้สิ่งที่เราไล่ไล่มาเนี่ยเราจะได้ของเขาไหมเนี่ย
<laughs> ต้องได้สิพี่โอ้โหเสียเวลาเลย
เออ
อืม
นี่แหละ เออ
มันต้องได้ค่าเสียเวลาด้วยสิ ใช่ไหม
นี่แหละต้องไปต้องไปไล่ที่เอาให้ได้อะ
อืม
เพราะว่านี่ก็ขับมานี่มันก็นู่นแล้วมันก็ไปหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่รถอ่ะ
ครับ ก็คือสีนี่พี่ได้ยัง สีเทียบยัง ได้ยัง
สี เขาผสมไว้แล้วช่าง
อ๋อ
เขาผสมเขาเทียบไว้แล้ว
อืม
แต่ในใน
ก็ถือว่าเร็วนะครับ มันไม่ช้านะเนี่ย
ในสมุดที่พี่เอามา แปลกว่าของฟอร์ดไม่มีเบอร์สีให้
อ๋อ
ต้องเข้าไปดูในแคตตาล็อก
อันนี้มันเป็นขาวมุกเดะ
ขาวมุกอยู่พี่แต่ปกติแล้วอ่ะ รถอ่ะมันจะต้องมีเบอร์สีไว้ให้
อืม
แต่นี่แต่นี่ฟอร์ดดันไม่มีในสมุดที่พี่เอามาให้ผมก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มี
ไม่มี ไม่ อ๋อ
ปกติมันจะบอกอยู่ที่ตรงเนี้ยอยู่ที่เพจเนี้ยว่ามีเบอร์สี
ครับ เออ เหรอ
แต่นี่มันมันเขียน no number เลยมันมันไม่มี part เห็นไหมนี่มันไม่บอกเลย
อ๋อ
เนี่ยมันไม่มีบอก
เออ ทำไมมันไม่บอกปกติ
เออ เออ
ปกติมันต้องบอกไหม
แต่ถ้าเป็นเป็น อีซูซูเป็นโตโยต้าเขาจะมีเขาจะมีบอกหมดเลย
อืม
แต่อย่างอย่างฮอนด้าไม่แน่ใจดูดูฮอนด้าก่อนฮอนด้าน่าจะมี เขาจะมีเบอร์สีบอก
ครับ
แล้วเราก็ไปหยอดหยอดปุ๊บเทียบเอา
พวกสายฟงสายไฟก็คือมาหมดแล้วเนาะ
เออ
อืม
ใช่ครับ นี่แหละ
น่าจะได้เดือนหน้าหน่อยนะ
ตอนนี้รถโอ้รถเยอะไงพี่รถอู่อะ
ดูไปแล้วนี่ มิถุนาหนน น่าจะได้มิถุนาครับ
รถรถอู่เลย
ดูไปแล้ว
คันนี้รถพระที่นั่งนะรถรถไอ้รถ รถส่วนพระองค์
ผมดูไปแล้วน่าจะมิถุนาแหละเสร็จเนาะพี่ ผมว่า
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคันนี้เขาจะมีเบอร์เห็นไหมพี่เนี่ย เนี่ย
อืม ครับ
มาร์คเบอร์สีเขาจะมีบอกหมดเนี่ย
ครับ
เออแต่ของฟอร์ดดันไม่มี
ตรง อ๋อ
อ่า
พวกไอ้รูจับน็อตไฟอะไรนี่ก็ตรงเป๊ะใช่ไหมพี่
ตรงหมดครับตรงหมดถ้ามันไม่ตรงไม่ได้ร่องมันจะไม่ได้อันนี้มันได้หมดแล้ว
อืม อ๋อไม่ได้แปลงไม่ได้อะไรเลย คือตรงเป๊ะเลย
เออคำนวณเป๊ะเลย
อืม แจ๋ว
ตรงยืนได้หมดแล้ว เออ เป๊ะเลย เห็นไหมเนี่ย ไม่ล้ำไม่ล้น
ครับ
คิ้วนี่ก็ที่หลัง
ไอ้ยางตรงซุ้มล้อนี่ก็ มาแล้ว
ที่หลังครับที่หลังเลย
อ๋อยังเหรอ
มาหมดแล้วคนนี้ กับยางมาหมดแล้วใส่ทีหลัง
อ๋อ ครับ
เก็บงานสีอะไรเสร็จนู่นแหละ
ซุ้มล้อ
ครับให้ในห้องเครื่องเสร็จหมดอ่ะพวกนี้ค่อยมาไล่ไล่ใส่ทีหลัง
อืม
ดีไม่ดีขัดยาเสร็จก่อนด้วยซ้ำค่อยจะใส่ตัวนี้เพราะว่าเป็นเนื้อพลาสติก
ครับ
มันมันเป็นพลาสติก มันเป็นมุกเลยเนาะ มันออกเทาๆใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันเป็นดำๆเนี่ย
เออ
นี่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  ตอนนี้อยู่สุรินทร์แล้วใช่ไหมเนี่ย
สุรินทร์
อ๋อเมื่อกี้เพิ่งดูคลิปที่ว่าไอเอาไมโครเล็กยกถังลงอะนะ
<laughs> เอาไปทำคอนเทนต์
<laughs> สรุปแล้วไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งสักเที่ยวเลยเหรอ
อืมมันเอาไปทำคอนเทนต์
แล้ว
ครับ
โอ้ ลงทุนเกินทำคอนเทนต์ก่อน
เอาลงทุนเติมน้ำมันไปตั้งสี่พันน่ะ ทำคอนเทนต์น่ะ
โอ้ย
ซื้อถังอีกสองหมื่นห้าเอ้ยสองหมื่นสอง
โอ้คลิปนี้ลงทุนไปเกือบแสน
<laughs> เออ
ครึ่งครึ่งแสนเลย
<laughs>
โอ้ย
อ๋อไอ้ตรงดำๆนั้นเป็นกันชนที่ยังไม่ได้ทำสี
ใช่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 ต้องทำเป็นสีนี่สีขาวอ่ะ
มัน แสงมันไอ้นี่
ครับ
มันก็ต้องรื้อทำสีขาวใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็มาไล่ถอดประกอบพวก
อันนี้กันชนต้องรื้อไปทำไหมหรือว่าทำในรถเลย
ไอ้นี่ หรือครับต้องถอดออกหมดทุกชิ้นนี่แหละถอดออกหมดเหมือนเดิมเหลือแยกเหลือแต่โครงเหมือนเดิม
อ๋อ แยก แยกไปทำเหมือนเดิม
ใช่เพราะว่ามันต้องก้นโครงด้วย
ตรง
ก้นโครงก้นเนี่ยเนี่ย
ร้านค้า
ก้นพวกเนี้ย
ไม่รู้
ไปทางนี้
ต้องถอดให้เหลือแต่วิญญาณนะพี่
อ๋อครับ
เนี่ยพวกนี้ถอดหมดแล้วเนี่ย คิ้วเขาเนี่ยประตูหน้า
อืม กระจก ถอดยากไหมนั่น กระจก
ประตูหน้าถอดยาก
อ๋อประตู ถอดไปทำด้วยเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็อยู่ติดตัวรถหมายถึงว่าถอดถอดมือเปิดเนี่ย มือเปิดคิ้วเนี่ยแกะออกอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
มันก็แกะ ออกเนี่ย พอไปทำ
โอ้
นี่ก็ต้องฉีดสีเห็นไหมเนี่ยต้องฉีดสี จะได้แกะ
อ๋อนี่ถอดเพื่อที่จะเคาะออกไปข้างนอกเหรอ
ใช่ใช่เพื่อที่ให้มันได้เนี่ยพี่มันเสมอเห็นไหมเนี่ยให้มันเสมอกับ
ครับ
กับไอ้ตัวบางโคนเนี่ยให้ลูกให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย
อ๋อครับ ไม่ต้องโป๊เด้อ
ลูกให้มันตรง ของพี่อ่ะมันจมมันหักลงไปเลยเพราะว่ามันโดนตัวนี้ชน กดเข้าข้างในใช่ไหม
ครับ
แล้วประตูมันหักเข้าไปเลย
อืม
ก็เราเอาขึ้นมาเราก็กระตุกขึ้นมา กระตุกเอาไว้เนี่ย
อ๋อ กระตุกเอา
ก็ มาเคาะแต่งให้เรียบแล้วก็เจียเจียหน่อย
อืม ครับครับ
แต่ไม่ใช่เลย
นี้ก็ฝั่งนี้ก็ดีหน่อยฝั่งนี้ไม่ไม่มีโดนอะไรเยอะ ก็ปกติหมดแล้วใส่ไฟหน้าใส่อะไรรอ
โอเค
หมดเรียบร้อย
ได้ส่งแล้ว แจ๋วเลยพี่
ครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ดี ร้อยดี แต่ล้อก็ ใช้ทรหดไปหน่อย
อืม
ดูดิ
กินยางมันกินยางก็
มันวิ่งไงยางไม่ระเบิดเนี่ย
ส่งเคลมก่อนเนาะ ส่งเคลมแล้วก็ ยังไง ภายนงภายในก็ปกติหมดเนาะ
นี่แหละแล้วหลังจากที่ส่งงานสีอะไรจบปุ๊บเรามาเก็บห้องเครื่องห้องอะไรก็ส่งทำความสะอาด
อืม
ขัดสีทำความสะอาดไป
ครับ จนขับได้เลยเนาะทำความสะอาด
เก็บได้ชาวงานก็ต้องเข้าป่าใช้เวลานิดนึง
เซเว่นนี่เอาเซเว่นเนี่ย
อืมครับ
ขาไม่เห็นมีเลย
ขอบคุณมากเลยพี่ กลับรถไปซื้อฝั่งนู้น
ครับผม
อัปเดตประมาณนี้
ครับผมนี่แหละ
ถ้าอยาก
ไปดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆครับ
อืม
อ่าเออ
อยากดูคลิปสวยๆก็ช่องพี่อ้ำ <laughs>
ก็มีมีที่เข้ามาทำจากคนที่ติดตามเราทางทาง YouTube แล้วก็ดูเพจของกับเสียตินอ่ะ
ครับ โอ้ ถ้าได้ฝากระโปรงเคปล่าสวยเลยเนาะอืม
ที่เขาก็ส่งรถมา โอ้นี่ไม่ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้พี่เอาไปจุ่มเขาเรียกว่าเอาไปจุ่มคาร์บอนเอา
มันได้ไหมล่ะ เหรอ
อ่าจุ่มเอาฝาหน้าจุ่ม
ทำได้ไหม
มันมีร้านทำอยู่
แต่มันจะสวยหรือเปล่า
สวยอยู่พี่เขาก็ทำกันอยู่แต่ว่าอ่าส่วนมากแล้วเหล็กเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นพวกพลาสติกอ่ะจะเกาะดี
อืม โอ้
มีเซเว่นอยู่
แต่พูดถึงอ่ะอย่าไปทำเลยพี่เวลา
เอ้ยจอดรถได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
เก่าโดนแดดโดนอะไรมามันไม่ทนเหมือนสี
โอเค
เวลาทำความสะอาดแล้วมันมันดูไม่สวยเท่าสีหรอกถ้าสีรถยนต์อย่างเงี้ยเราอยากจะขัดยาก็เงาเห็นไหม
นะ อืม ใช่ เอา
แต่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยเอาแบบ two-tone เลยไหมพี่เอาหน้าแบบนี้ไปเลยไหม
<laughs> ไม่ไหวมั้ง
ดูนะ
ไม่ไหว เออ
<laughs> ดูไงเราแบบเอาดูอ่ะ
มันไม่ดุหรอกสีนี้นะ
<laughs>
โอเคพี่
ครับผม
ขอบคุณมากพี่
อัปเดตเรื่อยๆครับอัปเดตเรื่อยๆ
ครับครับครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ